แม่นางสองคนจะไปไหนเจ้า
เอ่อ พวกเราจะไปขอรับเครื่องรางจากแม่ลุงจ้ะ
ตำหนักแม่รุ่งปิดแล้วไม่ให้ใครเข้าแล้ว
แต่พวกข้าสองคนยังไม่ได้เครื่องรางเลยนะเจ้า
ไม่ได้แม่รุ่งท่านจะนั่งทำสมาธิ ห้ามใครรบกวน
เอ่อเดี๋ยวก่อนสิคะคือ เอ่
หูเผื่อนหรือแม่ฤทัย
ย
ถึงไม่ได้ยินว่าตำหนักแม่รุ่งปิดแล้ว
คือฉันได้ยิน แต่พวกเรายังไม่ได้เครื่องรางเลยนี่
เอ็งสองคนอยากได้เครื่องรางหรือ
เจ้า
ข้าจะแบ่งให้
แม่ ไหนๆพวกเราก็เป็นแม่หญิงคืนเดือนดับเช่นกันแล้ว พวกเจ้าไปป้องกันตัวก็ได้
เอ็งสองคนก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เก็บเครื่องรางนี้ไว้ให้ดีๆ ใครมีรอดทุกราย แม่ลุงรับรอง ได้ผลชะงัดนัก รับไปเถิด ข้าไปละ
แม่พุ่งมันจัดง่าวนัก
อย่าเสียงดังไปลูก เดี๋ยวพวกมันรู้ว่าเป็นของปลอม เรารีบไปกันเถอะ
บุรินทร์ ฉันว่าสองแม่ลูกนั้นดูแปลกๆนะ
เขาให้เรามาก็ดีแล้ว คงไม่มีอะไรหรอก
BugabooInter